สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็มาแนะนำเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้ก็เป็นพระผู้ใหญ่พระที่มีชื่อเสียงอยู่นะ เขาเรียกว่าสมเด็จพระวันรัต ถ้าพระสงฆ์ที่ขึ้นระดับชั้นสมเด็จนะ ชั้นสมเด็จนะ ก็ถือว่าเป็น พระชั้นผู้ปกครองอ่ะ ถ้าชั้นผู้ปกครอง ท่านไม่ได้ไปอยู่ในสาย กรรมฐานหรือสายว่าป่า ท่านก็เป็นพระที่ อยู่ในทำหน้าที่ในการปกครองพระสงฆ์ นะปกครองพระสงฆ์แล้วก็มีหน้าที่ในการที่จะไปเผยแผ่ พุทธศาสนา ให้กับชาวโลกนะนะครับ ได้รู้จัก นะนี่คือหน้าที่ ของพระเถระสมาคม พระที่อยู่ใน สมไอเถระก็คือพระชั้นผู้ปกครองเอาว่างั้นนะออกกฎออกระเบียบ นะครับ แล้วก็มีหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา ท่านต้องแยกให้ออกนะ เพราะว่าพระแต่ละองค์แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีหน้าที่ นะ ไม่เหมือนกัน ถ้าจะบอกว่าทำไมพระแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆทุกอย่างมันอยู่ที่วัดปฏิบัติของตัว พระแต่ละองค์แต่ละท่านนะครับ บางท่านเก่งในเรื่องการบริหารจัดการ บางท่านเก่งในเรื่องการแปลภาษาบาลี บางท่านเก่งในเรื่องการประชาสัมพันธ์ คือสังคมสังคมหนึ่งอ่ะนะ หรือใน เขาเรียกว่า ใน สังคมหนึ่งอ่ะนะ นี่คือสังคมพระก็จะต้องมีการแบ่งหน้าที่กันทำ แบ่งหน้าที่กัน บริหารจัดการองค์กรของท่าน นะครับ พระชั้นผู้ใหญ่ ก็จะต้องมีหน้าที่ในการออกกฎออกระเบียบนะ ปกครอง นะพระสงฆ์ทั่วประเทศ สมเด็จพระวันรัตก็อีกองค์หนึ่ง นะถ้าเป็นพระที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นที่รู้จักของคนนะ ทั้งประเทศอ่ะ สมเด็จพระวันรัตใครก็รู้จักสมเด็จพระวันรัตพระวันรัต ผมเกิดมาผมก็ได้ยินแล้วเออสมเด็จพระวันรัตอ๋อเนี่ยท่านเป็น นะอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรวัดโพธิ์ วัดโพธิ์ นะเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่านะเพื่อน ออกตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะ ออกสองพันห้าร้อยสิบสองก็ถือว่าโอ้โหเพื่อนนะ ห้าสิบถึงหกสิบปีแล้วอะ และสิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้บอกก็คือแบบ คลิปก่อนผมเอาเหรียญของหลวงปู่เจียมนะวัดโสธรน่ะ เอามาให้เพื่อนๆดู วันนี้ผมก็เอาเหรียญที่มีอายุใกล้กันก็คือหลวงพ่อเอ้ยสมเด็จพระวันรัตเนี่ยปีหนึ่งสองมาให้เพื่อนดูให้ต่อไปอีกเพื่อนก็ย้อนย้อนไปดู นะลักษณะการนะสร้างเหรียญก็คล้ายๆกันเป็นเหรียญกลมเหมือนกัน แล้วก็มีสัญลักษณ์ของวัดก็คือพระนอนอันนี้ก็คือวัด ฮะ วัดอะไรวัดพระเชตุพนละ ถูกไหมครับ นี่คือการสังเกตนี่คือการดูเนื้อโลหะก็นะ มีความใกล้เคียงกัน เพราะอะไรเพราะเป็นพระยุค ใกล้ๆกันไง การออกแบบก็ เป็นเหรียญกลมเหมือนกันแล้วก็มีตามีสัญลักษณ์ของ พระนอนนะอย่างเหรียญรุ่นนี้พระนอนอย่างเหรียญของหลวงปู่เจียมเป็นเหรียญอะไรเป็นอะไรหลวงพ่อโสธร นี่นะครับเขาเรียกว่า วิธีคิดเนี่ยวิธีทำอ่ะ โรงงานที่ไปจ้างหรือว่าวัดเวลาไปจ้างโรงงานที่ทำอาจจะเป็นโรงงานอันเดียวกันนะไอ้คนที่เป็นช่างมันก็จะออกแบบแบบว่าเออ นะ มันจะได้จำง่าย เนี่ยคือสมเด็จพระวันรัตนะอ่านรู้แล้วว่าเป็นสมเด็จพระวันรัตข้างหลังก็ต้องเป็นวัดโพ เห็นไหมครับวัดโพมีอะไรมีพระนอนอ่าเห็นไหม ถ้าเป็นเหรียญของปู่เจียมอ่ะนี่คือวัดหลวงปู่เจียมนะเจ้าวาดวัดโสธร หลังเป็นอะไรก็ต้องเป็นหลวงพ่อโสธร นี่คือการ นะครับวิธีคิดของเขาในยุคนั้นไงในช่วง เวลานั้นไงว่าเออเฮ้ยทำเหรียญแบบนี้ออกมาลักษณะอย่างนี้มันต้องมีเอกลักษณ์ยังไงทำยังไงนะครับนี่ก็คือการสังเกต นะนี่คือการสังเกตของเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆไปเจอพระเครื่องเนี่ยไปเจออย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เออเฮ้ยสังเกตได้ละ มันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะ เห็นไหมเพื่อนๆมาดู ช่องผมเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้สะสมความรู้หรือว่าเรียนรู้หรือศึกษาข้อมูลไปกับผม โดยที่ใช้หลักของการไม่ต้องไปสังเกต ตำหนิ ไม่ต้องไปสังเกต ตัวตัด แต่เพื่อนสังเกตอะไรสังเกตในเรื่องของกายภาพ สังเกตในเรื่องของแนวคิดสังเกตในเรื่องของการกระบวนการจัดทำของแต่ละโรงงานโรงงาน ถ้ามันปีใกล้กันวัตถุดิบมันคืออะไรครับมันต้องมีความใกล้เคียงกัน มันต้องมีความใกล้เคียงกันเนื้อหามวลสารที่เอาเป็นวัตถุดิบเป็นทองแดงทองแดงยุค ปีใกล้ๆกันมันก็ต้องมีความ คล้ายคลึงกัน จะให้แดงสดบริสุทธิ์มันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ ถูกไหม และอีกสำคัญหนึ่งก็คือบอกว่า ถ้าเมื่อไร เหรียญหลวงพ่อรุ่นนั้นๆเนี่ยมีการผสมมวลสารอย่างอื่นเข้าไปก็คือการผสม นะเอาอะไรมาผสมบ้างเอาแผ่นจานนะเอาเศษโลหะ นะ อะไรก็แล้วแต่หรือเอาเนื้อระฆังเอาระฆังเก่ามาผสมอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายอย่างนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ ที่เวลาเราจะไปดูพระเราจะไปศึกษาพระเราจะไปเช่าพระ เราต้องมีข้อมูล สำคัญต้องรู้จักพระ แต่ละรุ่นแต่ละยุคแต่ละแบบแต่ละอันเนี่ยต้องรู้จัก ถ้าเรารู้จักแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะพลาดเนี่ย นะ มันก็น้อย นะครับ การเรียนรู้ก็เหมือนกันถ้าเรียนรู้ด้วยขั้นตอนที่มันถูกต้อง กระบวนการคิดที่มันถูกต้อง เพื่อนก็จะเป็นคนที่จะเก่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปใช้ลักษณะครูพักลักจำ เขาบอกมาอย่างนี้มาอย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วจำมันมาเนี่ยมีโอกาสพลาด เพราะอะไรถ้าเพื่อนไม่ได้ใช้ระบบ analyze คือการวิเคราะห์ไง ถ้าเมื่อไหร่การคิดด้วยการวิเคราะห์เชิงวิเคราะห์เนี่ย นะ ท่านก็จะสามารถที่จะดูอะไรได้หลายอย่างได้หลายหลายแบบมาแบบไหนก็ดูได้หมดวิเคราะห์ได้หมด เพราะใช้หลักการวิเคราะห์นี่คือระบบประเทศเมืองนอกฝรั่งเนี่ยเขาใช้ระบบ analyze เขาไม่ได้ใช้ระบบการท่องจำนกแก้วนกขุนทองนะครูบะครูคนไหนบอกมึงต้องจำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นถ้าไม่เป็นแบบนั้นมึงบอกว่าไม่ใช่มึงบอกว่ามันเก๊มึงของตีตีนั่นแหละคือหลัก กำจัดความคิดไง มันก็ได้แต่ถ้ามันไม่มาแบบที่มันบอกเขาบอกอาจารย์มันบอกครูมันบอก ลูกพี่มันบอกมาแบบนั้นมันก็บอกคนอื่นของมันของเก๊ทั้งที่บางทีของที่มึงจำอยู่ในมือเนี่ยอาจจะเป็นของเก๊ก็ได้จำผมไว้นะ ถ้าจะเรียนรู้พระจะเรียนรู้เรื่องวัตถุมงคลต่างๆเพื่อนต้องดูในเรื่องของการใช้ระบบ analyze เข้ามาก็คือการวิเคราะห์เข้ามา เมื่อเชื่อนเพื่อนใช้ระบบการวิเคราะห์เข้ามาในการพิจารณาในการ เรียนรู้แล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปแอพพลายใช้กับอะไรหลายๆอย่างได้พระทุกรุ่นพระทุกแบบพระทุกเนื้อได้หมด นะ พระทุกเนื้อได้หมด แต่หลักไหนที่มันควรจำว่าเอ้ยมันต้องยึดมันก็ต้องยึด พิมพ์ แน่นอนครับเรื่องพิมพ์เนี่ยมันแน่นอน และที่สำคัญไม่น้อยกว่าเพื่อคือเนื้อ บางทีพิมพ์บางทีถ้าเป็นการปั๊มเนี่ย จะไปยึดว่าพิมพ์มันต้องอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกพระแต่ละยุคมันก็เหมือนการตรวจพระก็เหมือนการสร้างด้วยมือเนี่ย อาจจะมีเพี้ยนได้ อาจจะมีพิมพ์บิดเบี้ยวโน่นนี่นั่นนะครับ มันก็มีผิดพลาดได้ แต่ว่า มันจะพลาดมากไปเกินกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงเป็นไม่ได้ อย่างมากก็ไม่เกินบวกลบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเพี้ยนได้นะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องใช้องค์ประกอบอย่างอื่น ร่วมกันพิจารณาคือใช้ระบบ analyze ก็คือการวิเคราะห์นะเพื่อนๆนะ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูกัน ดูเหรียญก่อนเดี๋ยวค่อยคุยต่อ เห็นไหม สมเด็จพระวันรัตเนี่ยเหรียญดูดิครับ นะนั่นมีโค้ดด้วยนะ มีปวเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย ขนาดยุคปีหนึ่งกว่าก็ยังมีโค้ดให้เห็นเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมมีโค้ดมีอะไรด้วยนะเนี่ย นะครับเนี่ยวัดพระเชตุพนเห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นเหรียญหายากแล้วเพื่อนมันไม่ได้หาง่ายนะน่ารักกำลังใช้เลยเนี่ย ให้ลูกให้ภรรยาให้ผู้หญิงอ่ะใช้ในปีหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสอง นะครับห้าหนึ่งสองเพื่อนๆจำไว้เลย นะครับ สวยเนี่ยสภาพผ่านใช้นะเพื่อนเห็นไหม มันต้องมี สนิมมีผ่านชงผ่านใช้นะครับ พระผ่านใช้ก็ถือว่าพระเนี่ยมีการนำไปใช้และเกิดพุทธคุณนะมีประสบการณ์นะก็หายากถ้าเมื่อไหร่หายากไม่มี ให้เห็นก็ถือว่าเนี่ย สร้างน้อยสันนิษฐานคือสร้างน้อยแล้วก็เก็บเงียบนะครับใครมีใครก็ไม่อยากให้ใครเห็น นี่คือหลักการคิดแบบง่ายๆนะโอเคเพื่อนๆวันนี้ก็เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ